ครับก็ มาอยู่กับช่างคร้าวอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป งานซ่อม เป็นข้อมูลงานซ่อมนะครับ ก็จะ ถ้าวงจรไหน น่าสนใจหรือมีคนสนใจ อะไรเงี้ย ผมก็จะทำเป็น วัดสัญญาณจาก scope ไว้ให้อ้างอิงนะครับ เป็นแบบแนวทางการซ่อมในแบบสไตล์ของผม คือลอง ว่าผม วัด วิเคราะห์ยังไงอะไรยังไงแต่ละวงจรและ แต่ละวงจรผมก็จะ เวลาจะซ่อมเนี่ยผมก็จะอธิบาย หลักการทำงานคร่าวๆนะครับแบบในแบบที่ผมเข้าใจนะ อาจจะผิดอาจจะถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย <coughs> อ่ะ ตัวนี้เนี่ย ลูกค้าส่งมาคือ เดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้เป็น control solar high voltage เป็น control มอเตอร์ brushless นะครับหรือเป็นพวกตระกูลแปลง ไฟจาก DC เป็น ไฟ AC ปั๊มนะครับ สัญญาณแบบขับมอเตอร์ แบบ BLDC นะครับ brushless ไร้สายแม่เหล็กถาวรนะครับ แม่เหล็กถาวร มอเตอร์ brushless นะครับ ในงานปั๊มน้ำตัวนี้ก็นิยมนะครับเพราะว่า ต้นทุนถูกและมีประสิทธิภาพสูงนะครับและมันทำรอบได้สูงครับ 6,000 รอบ 10,000 รอบก็มีแต่งานปั๊มน้ำก็จะอยู่กัน 4,000 รอบถึง 6,000 รอบนะครับ ถ้าแรงกว่านั้นน่าจะ ใบพัด หรือลูกปืนแตกไปก่อนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่ 2,500 รอบถึง 4,000 รอบครับประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ย มันเป็นวงจรที่รับไฟแค่ DC นะครับ ไม่ใช่แบบรุ่น AC-DC แต่รับไฟได้แบบ High Volt สังเกตที่ capacitor เขา390โอ้ยไม่ใช่450 โวลต์นะครับนี่สเปคอาจจะไม่ชัวร์แต่ C ชัวร์แน่นอนครับเขาใส่ค่าอะไรอย่าไปใส่เกินนั้น แต่พวกนี้จะมี M ตัว CPU ประมวลผลอยู่แล้วถ้าเจอก็จะขึ้นโค้ดP อะไรนี่แหละที่มัน overvolt นะเกินเล้ง จากผมได้ test เบื้องต้นเนี่ย ลูกค้าแจ้งมาว่ามันขึ้น P3 34 รุ่นนี้จะ34คล้ายๆ30คือมันในคู่มือบอกว่ามอเตอร์ ไม่อะไรอะ reverse หรืออะไรเนี่ย แต่ผมจะสรุปให้เลยว่าเจอ P30 ในคู่มือมันจะเขียนภาษาอังกฤษว่าovercurrent หรือhardware broken อะไรเนี่ยเหมือน โดน damage โดนทำลายอะไรเงี้ยครับ เนี่ยพวกนี้คือ control ภาคจ่ายไฟ ทำงานได้แต่UVW ไม่ แต่ไม่มีสัญญาณ output นะครับ ไอวงจรเซนเซอร์กระแส ตรงเนี้ยเนี่ย วงจรเซนเซอร์กระแสก็ เดี๋ยวผมปรับโฟกัสเนี่ย วงจรเซนเซอร์กระแสไอ R05005 เนี่ย พวกเนี้ยเนี่ยที่วัด UVW เนี่ยหรือวัดรวมเนี่ย มันไม่เห็น แรงดันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คเฟสไม่ได้ด้วย ก็มันก็ประเมินว่า ไม่ปั๊มเสียก็ ตัว IPM โมดูลนี้เสีย จะเห็นได้ว่ามัน รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำเป็นIGBT อะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยว มาดูกันว่ามันเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปมันจะเป็น เดี๋ยวผมจะ print data sheet เข้ามาแล้วกันแล้วก็ มาอธิบายเนี่ยว่าเนี่ยขา ตั้งแต่ขาเนี้ยมันคือความหมายอะไร นะครับ แล้วก็จะ วัดสัญญาณ ที่มา แล้วก็ที่ไป นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอาการนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้านะ ตัวนี้ใช้ switching เช่นเคยตัวนี้ผมปรับไฟไว้90แล้วก็ปรับกระแสอยู่ที่ 0.5 เอาเบาๆอ่อนๆพอ โอเค ผมก็เปิดเบเกอร์ ตกใจหมด เดี๋ยว พัดลมเหมือนลูกปืนมันจะแตกอะเนี่ยมันขึ้น P34 เนี่ยอย่างเงี้ยคือ อย่างเงี้ยมีลุ้นว่า CPU ตัวไมโครเนี่ยมันไม่ได้เสีย มันมีแววไม่ได้เสียสูง เพราะว่ามันยัง อ่านค่าอ่านอะไรได้ เดี๋ยวมาดูกัน P34 มันจะเป็นเงื่อนไขแบบไหน เดี๋ยวสักครู่ครับ เพื่อง่ายต่อ ตัวผมด้วยเดี๋ยวขาตั้งกล้องกำลังมา มือใหม่หัดถ่ายนะครับ เดี๋ยว มันจะต้องมือเดียวกันครับ สักครู่นะครับ นี่แหละเอา เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใช้โป๊บคีบดีกว่า เรียบร้อยตอนนี้ คือ สัญญาณ baud rate เนี่ยเวลามันออกมันก็จะออกมาทั้ง ถ้าวัดเทียบกาวนะครับตาม สไตล์เวลาผมซ่อมบอร์ด เวลาผมวัด output เนี่ยผมจะพยายามเทียบกาวมันจะดูง่าย มันจะเห็นเป็น PWM ออกมาไหมนะครับเหมือนคลิปแบบวงจรแบบ ได้แบบ MOSFET เป็น half bridge แต่ตัวนี้คือ เป็น IPM module แบบสำเร็จเนี่ยเอา IGBT รับไฟได้600ถึง650 โวลต์เนี่ยไปยัดไว้ข้างในแล้วก็มีวงจร gate source อะไรเงี้ยรอรับสัญญาณพันข้างนอกอย่างเดียวเลยเป็นโมดูลสำเร็จนะครับที่เขาเรียกกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์อะไรแต่ ถ้าเห็นทรงแบบเนี้ย เนี่ย มีการขันน็อตซ้ายขวาอย่างเงี้ย เป็น เราก็สรุปได้เลยว่าอ๋อ มันใช้ IPM module เป็นตัวแปลงเป็นตัว invert สัญญาณจาก DC จากแผงเนี่ยจาก PV in เนี่ย DC โวลต์ high volt เนี่ยมาแปลงเป็น sine wave แบบ PWM แบบขับ ไดมอเตอร์นะครับไดมอเตอร์แบบรูปสัญญาณแบบ สำหรับ ผลักมอเตอร์ baud rate ตามยี่ห้อนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่าไปมันมีเยอะครับมันมีหลายสูตรหลายอย่างมา ก็เดี๋ยว เราจะได้เห็นรูปสัญญาณว่าวงจรแบบนี้มันอะไร มันรูปแบบไหน แต่คือ ตามหลักการแล้ว มันจะต้องมีการจ่าย PWM ออกมาแว็บหนึ่ง ถ้ามันหาไม่มีโหลดมันก็จะขึ้นฟ้อง ว่าไม่ได้ต่อปั๊มนะอะไรอย่างนี้นะครับ หรือออกไปเกณฑ์ประมาณ P30 P อะไรไป แต่อันนี้ เดี๋ยวให้ดูคือ วงจรไม่ได้ช็อต แต่ output ไม่ออกนี่แหละ แล้วมันก็จะขึ้น P34 เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเลย ขึ้น B34 แล้วอ่ะอีกรอบหนึ่ง ดับแล้ว เป็นไฟอะไรไม่รู้ จริงๆมันต้องเป็น PWM เป็นอะไรงี้ ไม่มีเลย เป็นไฟนี้เฉยๆเลยนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวผม ถ้าแบบเนี้ย เบสิกเลย คิดอะไรไม่ออกถอดโมดูลก่อน โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมขอเวลาถอดก่อน เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวมาต่อกัน ครับโอเคครับ